ดีค่ะพี่น้องแม่น้อยก็จะกินข้าวนะคะ มาเด้อมากินข้าวนำกันแม่น้อยก็มีแจ่วถ้วยเก่านะคะเมื่อวานนี้แม่น้อยก็เพิ่มน้ำปลาเข้าไปบีบมะนาวเพิ่มนะคะ แล้วก็มีปลาแดดเดียวที่เฮ็ดเมื่อวานนะคะทอดแล้วนะคะ แล้วก็มีผักกาดขาวผัดน้ำปลาส่วนสำหรับผักกาดขาว ทอดผักกาดขาวผัดน้ำปลานี่แม่น้อยแยกคลิปให้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะเอามาเฮ็ดเป็นคลิปกินในคลิปนี้นะคะ คลิปเฮ็ดผักกาดขาวบ่ได้มีคลิปกินนะคะเดี๋ยวแม่น้อยจะกินเลยนะคะ กินข้าวพี่น้อง มาแต่ตื่นนะคะ หุงข้าว กินข้าวกับปลาทอดกับแจ่วถ้วยเก่าหั่นล่ะ กับผักกาดขาวผัดน้ำปลา ผัดง่ายๆ ไม่มีเครื่องปรุงซับซ้อนนะคะ ปลาทอดแดดเดียว มีงับกล้องอีกนิดนึง มาตกด้วยอีพ่ออีแม่ ปลาเฮ็ดหมู่บ้านนะคะ ปลาแดดเดียว ผักหมดเดี๋ยวสิออกไปข้างนอกนะคะมื้อนี้ แจ่ว มันมีผักกับ เนื้อผักกาด หน่อยๆแล้วมาผัดผักกาด ปลากำลังแซ่บ นัวๆ จะบ่นัวแห้ง พอดีกิน กับแจ่ว หมักพอดีพอดีเมื่อวานนี่ใส่เกลือหน่อยเนี่ยบ่เกลือเกลือบ่หลายปานใด กรอบ แจ่วบักกอก เฮ็ดบ่หลายเฮ็ด4ตัว แต่ว่ากินคาบเดียวพอดี มื้อนี้บ่กินข้าวเหนียวนะคะ เพราะว่า แผลบ่ทันได้ดี กินเมื่อวานในท้องอืด ผักกาด ไปอ่านคอมเมนต์ว่า แผลคือใหญ่แท้ใหญ่นะคะเพราะว่า เนื้องอกมันหลายนะคะในมดลูก จำเป็นต้องผ่าใหญ่ขึ้น อีกอย่างหนึ่งก็ หลายคนว่าอย่าย่างหลายบ่ย่างบ่ได้นะคะ ต้องย่างให้อวัยวะข้างในมันเข้าที่นะคะ อย่าลืมว่าเราเอามดลูกออกมันก็มีช่องว่างนะคะ เราต้องขยับโตเพื่อให้ร่างกายข้างในมันปรับสภาพแล้วก็เข้าที่เข้าร่องเข้ารอยมัน แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ให้แผลมัน บ่เป็นพังผืดนะคะ ถ้าบ่ย่างเอาแต่นอนเป็นพังผืดนะคะ ข้างในนะคะเจ็บนะคะ คนที่ทรมานคือเฮานะคะ พวกผ่าหน้าท้องจั่งซี้เนี่ย ต้องย่าง นะจ๊ะ ต้องย่าง ต้องขยับตัวบ่อยๆอย่าอ่อนแออย่าขี้หยอยบ่แม่นอีอ้อยบ่ได้ลุกบ่ได้โอ้เจ็บ แบบนั้นเจ้าสิป่วยโดนนะคะ แม่หน่อยบอกหลายเทื่อแล้วทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ใจ นั่งกินข้าวก็เจ็บนะคะเพราะว่า แผลมันดีแล้วบัดนี้ ตรงที่มันเป็นเลือดมันแห้ง แล้วตึงขึ้นงานนี่ สะเก็ดแผลมันอ้าโอ้ยบ่อยากบอกอาการเลยสุดยอดสุดติ่ง อีกจัก 2 มื้อแม่จั่งสิเปิดแผลแล้วก็ค่อยสิเอาโลชั่นทาให้มันนิ่ม ให้มันไหล ให้มันหลุดออกเองนะคะ เกล็ดเลือด แต่ตอนที่สิแกะเทปนี่ก็สิจั่งใดล่ะคะ เพราะว่าเลือดมันแห้งติดเทปนะคะ มันสิดึงออก มันสิเป็นลักษณะใดนี่แหละ ทรมานอยู่นี่ กำลังใช้ความคิดอยู่ แซ่บแซ่บเด้อ ผักกาดขาว สำหรับอาหารการกิน แม่ใหญ่น้อยกินอยู่ แต่ว่าบ่ได้คาร่ำอิหยังมากมายนะคะ บ่ถึงกับ 100 เปอร์เซ็นต์ เพียงแต่บ่กินปลาแดก บ่กินหน่อไม้ ในตอนนี้นะ ถือว่าเป็นของแสลง อย่างอื่นก็น่าจะกินได้หมดนะ ไก่ก็กินได้ พอเฮากินไข่เฮายังกินนะคะ ไก่มันก็คงสิบ่มีปัญหา เพราะอยู่โรงพยาบาลเขาก็ให้เฮากินนะคะ โรงพยาบาลเขาบ่ให้เฮาคลำหยังเด้ เบิดแล้วอีหลีนะคะ เบิดแล้วจริงๆ เดี๋ยวจะกินจนข้าวหมดจานจั่งสิปิดคลิปนะคะ แม่น่าจะกินข้าวแค่บ่หลายอะ ก็บ่หลายก็สำหรับคนทั่วไปกินอิ่มนั่นแหละ ถ้าเป็นแม่น้อยก็ต้องหลายกว่านี้จั่งซี้นะ ถ้าปกติ นี่ที่ถามว่าอิ่มบ่ ก็อิ่ม แต่บ่ได้อิ่มถึง บ่ได้อิ่มเหมือนเดิม เพราะว่ากินเพื่อโยะท้องนะคะ ย้านแผลย้านหยังคิดไปเองหั้นนะ ก็เลยโยะๆ เอา แต่ว่ากินบ่อยเด้ บ่แม่นว่ากินแค่นี้แล้วหยุดเด้ กินแล้วก็เซามีแฮงก่อน ชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็กลับมากินใหม่นะคะ บ่จ่อยดอกค่ะ บ่ต้องห่วง คนอ้วนเฮ็ดจั่งใดก็อ้วนนะคะ น้องหลายคนว่า แม่น้อยจ่อยไปว่าซั่น โอ้ย บ่ค่ะ เฮาป่วยมันก็เลยแนมเบิ่งโทรม ก็เลยแนมเบิ่งตัวน้อยมั้ง อีกจักอาทิตย์หนึ่งเจ้าก็สิเห็นข่อยพองขึ้นคือเก่าหั่นล่ะ กินหน่อยแต่ก็กินไวนะคะ เพราะว่าพาราที่เขาให้เนี่ยเป็นพาราที่แฮง กินข้าวเสร็จปุ๊บต้องกินยาตามทันที บ่ซั้นปวดลำไส้ บิดลำไส้เลยล่ะ มันธรรมดา แซ่บ ยังอยู่โตเคิ่ง จะแล้วแลงพอดีแล้วนี่ ก็แจ่ว อาจสิหาอย่างอื่นมาเสริม เพราะว่าบ่ายนี้พ่อใหญ่คุมให้ออกนอกบ้านนะคะ เพราะว่าลาวว่าอยู่ในบ้านเกินเวลา เกินกำหนดละ เพราะว่าอยู่ในบ้านได้ 8 มื้อละ บ่ให้อยู่ต่อ ให้ออกไปเอาอากาศนะคะ ดังนั้นแม่น้อยกินข้าวอิ่มแล้วก็กินยา แล้วก็สิไปนอนพักสักพักหนึ่ง แล้วก็สิอาบน้ำ ออกข้างนอก ไปย่างสูดอากาศ เบิ่งก่อน ถ้าแดดดีก็อาจสิไปริมน้ำ ถ้าอากาศบ่ดีก็เบิ่งก่อน ยังเว้าบ่ได้ เพราะตอนนี้มันยังมืดครึ้มอยู่ ตอนนี้ 13 องศานะคะ แต่ว่าจั่งใดต้องออก เพราะพ่อใหญ่บ่ให้อยู่อีกแล้วในบ้าน มันเกินไป มันนานเกินไป อยู่แต่ในเตียง ออกไปออกอากาศ บ่ซั้นก็สิไปบ้านลูกชาย ไปนั่งเบิ่งผักเบิ่งสวน ย่างเล่นริมน้ำสักหน่อย ค่ะ อาจสิเฮ็ดขนมปังกับกาแฟไปกิน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ ถ้าเฮ็ดก็จะเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ เดี๋ยวจะลงคลิปให้เบิ่งนะคะ อิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งจานนะคะ นี่จานข้าว นี่จานผัดนะคะ แจ่วก็ยังเหลืออยู่ เดี๋ยวกินอีกคาบหนึ่งกับปลา ก็จะคว่ำไว้นี่ละ ในโต๊ะ อิ่มแล้วนะคะ โอ้ย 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 ยื้อหากล้องบ่ได้ ด้วยรักจากใจนะจ๊ะ โอ้ย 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 รักนะ จุ๊บจุ๊บ